สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง หกสิบห้า นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมันมีชื่อเรื่องว่า The Darkest Mind ออกฉายในปี สองพันสิบแปด เป็นเรื่องราวของโลกมนุษย์ที่ตอนนี้มีโรคประหลาดเกิดขึ้น มันทำให้เด็กๆล้มตายไปทั่วโลก และเด็กที่รอดตายมาได้ก็จะมีพลังพิเศษติดตัวมาด้วย นั่นก็เลยทำให้พวกผู้ใหญ่เริ่มหวาดกลัวเด็กๆกลุ่มนี้ ทางรัฐบาลก็เลยได้จับเด็กๆมาอยู่ในค่ายกักกัน และเรื่องราวของเด็กๆเหล่านี้จะเป็นยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจเล็กๆด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์หนังเปิดเรื่องมาที่โรงเรียนของเด็กผู้หญิงผิวสีคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าลูบี้ และผมจะขอเรียกเธอว่านางเอกนะครับ ขณะที่นางเอกเนี่ยกำลังนั่งกินอาหารอยู่นั้น เพื่อนของเธอก็ได้เกิดอาการประหลาดขึ้น แล้วก็ได้ล้มลงไปนอนเสียชีวิตกับพื้น และการเสียชีวิตของเด็กนั้น มันไม่ใช่แค่ในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางสถานีโทรทัศน์ได้รายงานว่ามีเด็กที่ตายด้วยอาการประหลาดแบบนี้เกิดขึ้นทั่วโลก ทางประธานาธิบดีของอเมริกาก็ได้ออกมาชี้แจงว่าโรคนี้มันน่าจะเกิดจากเชื้อโรคอะไรสักอย่าง แต่ยังไม่สามารถระบุได้ในตอนนี้ แต่ที่มันแปลกก็คือมันจะเกิดขึ้นกับเด็กๆเท่านั้น พวกเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ซึ่งลูกชายของท่านประธานาธิบดีก็เป็นโรคนี้เหมือนกัน และกำลังทำการรักษาอยู่ ตอนนี้ทางทีวีก็ได้มีข่าวประกาศจากทางรัฐบาลว่าถ้าพบเจอเด็กที่ทำอะไรแปลกๆ ก็ให้แจ้งเข้ามาด้วย จะมีเจ้าหน้าที่ไปรับตัวเด็กเพื่อมารักษาทางพ่อแม่ของนางเอกนั้นก็เริ่มวิตกนะครับ พวกเขากลัวว่าโรคประหลาดเนี่ยจะมาพรากลูกสาวของเขาไป นั่นก็เลยทำให้นางเอกรู้สึกหนักใจไปด้วย เธอไม่อยากให้พ่อแม่เป็นกังวลเรื่องของเธอ แล้วในคืนนั้นนางเอกก็ได้ไปนอนกับพ่อแม่ของเธอ ตอนที่พวกท่านหลับ นางเอกก็ได้เผลอไปสัมผัสโดนตัวของแม่ แล้วมันก็มีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้น จนนางเอกสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ แล้วพอตอนเช้า พ่อแม่ของนางเอกก็จำไม่ได้ว่านางเอกเป็นใคร แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่บ้านของพวกเขาได้ ความทรงจำเกี่ยวกับตัวของนางเอกได้หายไปหมดแล้ว นั่นเป็นเพราะพลังงานที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับ มันได้ลบความทรงจำเกี่ยวกับตัวเธอ ออกจากพ่อแม่ไปหมดแล้ว พูดง่ายๆก็คือนางเอกสามารถลบความทรงจำเกี่ยวกับตัวของเธอ ออกจากความทรงจำของใครก็ตาม ที่มาสัมผัสโดนตัวเธอนั่นเอง แต่เธอก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ามันเกิดพลังพิเศษแบบนี้ขึ้นมาได้ยังไง สักพักก็มีคนของทางรัฐบาลมาจับตัวนางเอกไปที่ค่ายกักกันและไม่นานนางเอกก็รู้ความจริงว่าพวกรัฐบาลน่ะไม่ได้ลักพาตัวเด็กๆไปรักษาแต่พวกเขากลัวพลังพิเศษของเด็กแต่ละคนต่างหากเพราะเด็กๆที่รอดตายมาได้จากโรคประหลาดแต่ละคนจะเริ่มมีพลังพิเศษพวกเขาก็เลยต้องจับเด็กๆทุกคนที่รอดตายมาได้เพื่อเอาตัวมาควบคุมและศึกษาทดลองแล้วภายในค่ายกักกันนี้ก็ได้แบ่งเหล่าเด็กๆออกเป็นห้ากลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มสีเขียวเด็กกลุ่มนี้จะมีความฉลาดมากสามารถแก้ปัญหาทุกอย่างได้เป็นอย่างดีกลุ่มที่สองคือกลุ่มสีน้ำเงินพวกสีน้ำเงินเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษสามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของได้บังคับให้ของลอยไปลอยมาในอากาศได้อย่างง่ายๆเลยกลุ่มที่สามคือสีทองเด็กกลุ่มนี้จะมีความสามารถควบคุมพลังงานไฟฟ้าได้ส่วนกลุ่มที่สี่และห้าคือสีแดงและสีส้มนั้นทั้งสองกลุ่มนี้ถือว่าเป็นเด็กที่มีอันตรายมากโดยเฉพาะสีส้มเนี่ยถ้าเจอที่ไหนให้ฆ่าทิ้งได้ทันทีโดยจะไม่มีความผิดเลยแล้วนางเอกของเรานะครับเธอก็ดันมาเป็นเด็กสีส้มที่ต้องถูกกำจัดทิ้งทันทีแต่ว่าขณะที่หมอกำลังจะฉีดยาฆ่าเธอนั้นเธอก็ได้วิ่งหนีลงจากเตียงหมอก็ได้วิ่งไล่ตามไปจับตัวเธอแล้วในตอนนั้นเองนางเอกก็ได้ใช้พลังสะกดจิตของเธอบอกกับหมอไปว่าเธอน่ะเป็นสีเขียวหมอก็เหมือนจะโดนสะกดจิตนะครับเขาก็เลยกลับไปเปลี่ยนข้อมูลในคอมพิวเตอร์ว่านางเอกนั้นสีเขียวทำให้เธอรอดออกมาจากห้องตรวจได้แล้วนางเอกก็ได้ใช้ชีวิตในค่ายแห่งนี้ภายใต้กลุ่มสีเขียวเป็นเวลาถึงหกปีจนตอนนี้เธอก็ได้โตเป็นสาวแล้วนะครับแต่พวกผู้คุมนั้นก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมนางเอกเนี่ยถึงไม่ฉลาดเอาซะเลยให้แก้ปัญหาอะไรง่ายๆก็ทำไม่ได้นางเอกก็เลยถูกส่งตัวให้ไปตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วในรอบนี้หมอที่มาตรวจให้นางเอกนั้นเธอก็รู้ว่านางเอกเป็นพวกสีส้มนะครับและนางเอกก็อาจจะต้องตายหมอก็เลยคิดจะพานางเอกหนีออกจากค่ายกักกันนี้แล้วพวกเขาก็สามารถผ่านด่านตรวจสุดท้ายออกมาได้อย่างปลอดภัยพอนางเอกออกมาเจอกับบรรยากาศด้านนอกเธอก็รู้สึกชอบมันมากเพราะเธอไม่เคยออกจากค่ายมาหกปีแล้วหมอก็ได้เล่าให้นางเอกฟังว่าตอนนี้โลกของเราไม่มีเด็กเหลืออยู่แล้วเด็กทุกคนโดนจับไปที่ค่ายกันหมดรัฐบาลก็ได้ออกข่าวหลอกประชาชนไปวันๆและตอนนี้เศรษฐกิจโลกก็ได้พังทลายหมดแล้วไม่มีการค้าขายแล้วหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วเธอทำงานให้กับองค์กรที่ชื่อว่า The Lead พวกเราอ่ะจะทำการต่อสู้กับรัฐบาลและจะช่วยเหลือเด็กๆให้ออกมาจากค่ายกักกันให้ได้มากที่สุดแล้วหมอก็ได้ให้จี้สร้อยคอกับนางเอกไว้อันหนึ่งพร้อมกับบอกว่าถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือก็ให้กดปุ่มที่จี้อันนี้แล้วพวก The Lead จะมาช่วยเหลือเธอทันที จากนั้นสักพักหนึ่งนะครับพวกเขาก็ได้ขับรถมาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่นั่นสามีของหมอก็รออยู่และเมื่อนางเอกบังเอิญได้สัมผัสมือกับสามีของหมอนางเอกก็ได้เห็นภาพนิมิตเธอเห็นว่าสามีของหมอเนี่ยกำลังวิ่งไล่พวกเด็กๆและก็ได้ทำร้ายเด็กๆเหล่านั้นเธอก็รู้สึกตกใจมากแล้วเริ่มไม่แน่ใจเกี่ยวกับพวกเดลีดว่าจริงๆน่ะเป็นพวกคนดีหรือว่าคนชั่วกันแน่นางเอกก็เลยคิดจะหนีนะครับเธอก็เลยขอเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในมินิมาร์ทและที่นั่นเธอก็ได้เจอกับเด็กหญิงชาวเอเชียคนหนึ่งเด็กคนนี้มีชื่อว่าซู ซูก็คิดว่านางเอกเนี่ยเป็นพวกผู้ใหญ่ที่จะมาจับตัวเธอ เธอก็เลยใช้มือจับไปที่ตู้แช่ แล้วมันก็ได้มีพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นกระจายไปทั่ว จากนั้นซูก็ได้วิ่งหนีไป นางเอกก็วิ่งตามซูออกไปด้วย ซูได้วิ่งขึ้นไปบนรถตู้สีขาว นางเอกก็ไปเคาะกระจกแล้วก็บอกว่า ฉันน่ะเป็นพวกเดียวกับเธอนะ ฉันมีพลังพิเศษ เพิ่งหนีออกมาจากค่ายกักกัน ให้ฉันหนีไปด้วยคนนะ เพราะฉันไม่ไว้ใจพวกเดลีดที่เพิ่งพาฉันหนีออกมา ซูก็เลยสงสารนางเอกนะครับ เธอก็เลยเปิดประตูรถให้นางเอกเข้าไปหลบก่อน และบนรถนางเอกก็ได้เจอกับเด็กอีกสองคน ก็คือเลียม พระเอกของเรื่อง ซึ่งเขาเป็นพวกสีน้ำเงิน และเด็กผิวสีอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าชับเป็นพวกสีเขียว และเมื่อเห็นว่ามีผู้ใหญ่สองคนกำลังวิ่งไล่มาทางนี้ เลียมก็เลยได้ขับรถหนีออกไป แล้วในตอนนั้นเองมันก็ยังมีพวกนักล่าฆ่าหัว ที่ชอบตามจับเด็กๆ ไปส่งให้กับทางรัฐบาล แล้วก็ได้เงินเป็นการตอบแทน ตอนนี้พวกเดลีดกับนักล่าฆ่าหัว ก็ขับรถไล่ตามรถของพวกเด็กๆ แล้วในตอนนั้นเองเลียมพระเอกของเรา ซึ่งเขาเป็นพวกสีน้ำเงินนะครับ ที่สามารถเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ เขาก็เลยทำให้ถนนเนี่ยมันแตกออกเป็นทาง แล้วก็ได้เคลื่อนต้นไม้มาขวางถนนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พวกนั้นตามมาได้ สุดท้ายพวกเด็กๆก็สามารถหลุดจากการไล่ล่าระหว่างทางนางเอกกับพระเอกก็ได้คุยกัน เธอก็ได้เล่าให้ฟังว่าเธอหนีออกมาจากค่ายกักกันได้ยังไง และก็ได้รู้ว่าพระเอกเนี่ยเคยเป็นผู้นำที่พาเด็กหนีออกมาจากค่ายกักกันมาแล้ว และพระเอกก็ยังบอกว่าพวกเดลีดเนี่ยเป็นพวกที่ไว้ใจไม่ได้นะ พี่ชายของเขาก็โดนจับตัวไปที่นั่นเหมือนกัน โดนจับไปฝึกอย่างโหดเหี้ยม เพื่อให้เป็นนักฆ่า ตอนนี้เราไว้ใจใครไม่ได้แล้ว มีแต่พวกเราเด็กๆกันเองเท่านั้นแหละ ที่พอจะไว้ใจได้ อย่าไปไว้ใจพวกผู้ใหญ่เลย พระเอกก็ยังบอกอีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะไปหาสลิปคิด เขาอ่ะเป็นเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ แต่เขาเป็นพวกสีส้ม และที่นั่นก็ยังมีเด็กๆเหมือนพวกเราอยู่เต็มไปหมด แต่ปัญหาก็คือพระเอกนั้นไม่รู้ว่าสลิปคิดนั้นอยู่ที่ไหน แล้วนางเอกก็ได้บอกพวกในรถไปว่า เธอนั้นเป็นพวกสีเขียว เพราะถ้าบอกความจริงไป เธอกลัวว่าพวกนี้จะหวาดกลัวเธอ และไม่ให้เธอไปต่อ แล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งขณะที่พวกนางเอกกำลังไปหาเสบียงอาหารในห้างสรรพสินค้า พวกเธอก็ได้ไปเจอเข้ากับเด็กๆกลุ่มหนึ่งที่มีพลังพิเศษเหมือนกัน แล้วหลังจากที่ได้พูดคุยกันแล้ว พระเอกก็บอกไปว่า พวกเขาเนี่ยกำลังจะไปตามหาสลิปคิด เด็กกลุ่มนั้นก็บอกว่าพวกสลิปคิดอ่ะไม่มีอยู่จริงหรอก อย่าเสียเวลาไปหาเลย แต่พระเอกก็รู้สึกได้ว่าพวกนั้นน่ะกำลังโกหกนะครับ นางเอกก็ดูออกเหมือนกัน เธอก็เลยเนียนๆเอามือไปสัมผัสกับมือของเด็กคนหนึ่งในกลุ่มนั้น พร้อมกับสะกดจิตให้พูดความจริงออกมา เด็กคนนั้นก็เลยบอกอักษรย่อออกมา เกี่ยวกับที่อยู่ของสลิปคิด ซึ่งมันก็คืออักษรตัว E D O และอักษรเพียงแค่ สาม ตัว มันก็เป็นข้อมูลให้กับชับ สามารถแก้รหัสจนสามารถหาที่อยู่ของพวกสลิปคิดได้ เพราะเขานั้นเป็นพวกสีเขียวที่เป็นอัจฉริยะมาก และมันก็ทำให้ชับกับนางเอกได้พูดคุยกันมากขึ้น ซึ่งในตอนแรกนั้นชับเขาไม่ค่อยอยากให้นางเอกร่วมเดินทางมาด้วย และเมื่อรู้ที่อยู่ของสลิปคิดแล้ว พวกเด็กๆก็ได้ออกเดินทางกันต่อเลย แต่ว่าเส้นทางที่กำลังจะไปนั้น มันดันไปผ่านแถวบ้านของนางเอกพอดี นางเอกก็เลยอยากจะกลับไปทักทายพ่อแม่ของเธอ แต่พอไปถึงประตูหน้าบ้าน นางเอกก็ไม่กล้าเข้าไป เพราะเธอยังนึกถึงวันสุดท้ายก่อนที่เธอจะถูกจับตัวไปที่ค่ายกักกันได้ว่าพ่อแม่ของเธอนั้นจำเธอไม่ได้แล้วแล้วตอนนี้มันก็ผ่านมาถึงหกปีเธอก็โตเป็นสาวขึ้นมากพ่อแม่คงไม่มีทางจำเธอได้แน่นางเอกก็เลยกลับออกมาหาเพื่อนๆพระเอกก็ได้เดินเข้ามาปลอบใจนางเอกว่าไม่ใช่แค่นางเอกคนเดียวหรอกนะที่ได้จากครอบครัวมาทั้งตัวเขาเองซูและก็ชับพวกเราทุกคนน่ะต้องจากพ่อแม่มาเหมือนกันและบรรยากาศตอนนั้นมันก็พาซึ้งนะครับพระเอกกับนางเอกก็เลยจะจูบกันแต่ว่านางเอกนั้นเธอยังกลัวอยู่กลัวว่าจะเห็นภาพนิมิตที่ไม่ดีของพระเอกเธอก็เลยได้หยุดจูบแรกของพวกเขาเอาไว้แล้วเมื่อทั้งคู่เดินมาถึงรถก็เจอกับนักล่าฆ่าหัวคนเดิมตอนนี้ซูกับชับได้ถูกจับมัดเอาไว้นางเอกเห็นท่าไม่ดีเธอก็เลยบอกให้จับตัวเธอไปเพราะว่าตัวเธอนั้นมีค่าหัวที่สูงแล้วนางเอกก็ได้ไปจับมือของนักล่าฆ่าหัวคนนั้นจากนั้นเธอก็ได้สะกดจิตให้นักล่าฆ่าหัวไปแก้มัดให้พระเอกแล้วก็เดินเข้าป่าไปแล้วในตอนนั้นเองพวกเพื่อนๆก็ได้รู้ว่านางเอกเนี่ยเป็นพวกสีส้มไม่ใช่สีเขียวแบบที่เธอได้บอกเอาไว้จากนั้นเธอก็กลัวว่าเพื่อนๆจะกลัวพลังของเธอนะครับเธอก็ไปบอกพระเอกกับชับว่าไม่ต้องไล่เธอออกจากกลุ่มหรอกเดี๋ยวเธอจะออกไปเองแต่ชักก็บอกว่าเขาน่ะรู้มานานแล้วว่านางเอกไม่ใช่สีเขียวเพราะนางเอกไม่เคยแสดงความฉลาดแบบพวกสีเขียวเลยแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางกันต่อแต่ว่าไม่อยากจะขับรถไปแล้วเพราะกลัวจะเจอกับพวกนักล่าฆ่าหัวอีกพวกเขาก็เลยตกลงว่าจะเดินไปตามทางรถไฟเพราะว่าอีกไม่ไกลก็จะเจอกับพวกสลิปคิดแล้วแล้วในที่สุดนะครับพวกเขาก็ได้มาถึงสถานที่ที่เป็นที่อยู่ของสลิปคิดที่นี่มีเด็กที่มีพลังพิเศษอยู่กันเต็มไปหมดและตัวจริงของสลิปคิดก็คือลูกชายของประธานาธิบดีนั่นเองสลิปคิดก็ได้เล่าให้ฟังว่าพ่อของเขาน่ะพูดแต่เรื่องโกหกที่บอกว่ากำลังรักษาลูกตัวเองอยู่แต่จริงๆแล้วพวกนั้นกำลังจับเขาไปทดลองต่างๆนานาจนเขาต้องหนีออกมาแล้วก็ได้มาตั้งกลุ่มรวบรวมพวกเด็กๆให้มาอยู่ด้วยกันโดยไม่เปิดเผยสถานที่หลบซ่อนแห่งนี้ แล้วภายในค่ายแห่งนี้นะครับทุกคนเนี่ยจะต้องทำงานช่วยกันปลูกผักทำสวนทำอาหารแต่มีเพียงนางเอกคนเดียวเท่านั้นที่สลิปคิดไม่ได้ให้ทำงานอะไรเลยเขาให้นางเอกมาฝึกพลังกับเขาเพราะเขารู้ว่านางเอกเป็นพวกสีส้มและพยายามพูดเน้นย้ำกับนางเอกว่ามีเพียงแต่ตัวเขากับนางเอกเท่านั้นที่สามารถจะช่วยเหลือโลกนี้เอาไว้ได้และเมื่อได้เริ่มฝึกพลังกันนั้นสลิปคิดก็ได้สัมผัสมือของนางเอกนั่นก็เลยทำให้เขาเห็นภาพนิมิตว่านางเอกมีความสามารถที่จะลบภาพตัวเองออกจากความทรงจำของคนอื่นได้เหมือนที่เธอเคยทำกับพ่อแม่ของเธอจนทำให้พ่อแม่จำเธอไม่ได้ซึ่งสลิปคิดนั้นเขาก็อยากจะมีพลังพิเศษนี้ด้วยพระเอกของเราก็คอยมาแอบมองนะครับตอนที่ทั้งสองคนเนี่ยฝึกพลังกันว่าได้มีการจับไม้จับมือกันด้วยนั่นก็เลยทำให้พระเอกรู้สึกหึงสลิปคิดอยู่นิดๆนะครับแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเพื่อนๆในกลุ่มก็เริ่มไม่มีความสุขกับการอยู่ที่นี่แล้วชับได้คุยกับนางเอกที่ริมแม่น้ำพร้อมกับบอกว่าอยากออกไปจากที่นี่มันเหมือนพวกเรามาติดคุกยังไงก็ไม่รู้จะออกไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้สู้เราอยู่กันเองข้างนอกก็ไม่ได้ตอนนั้นพวกเราเป็นอิสระอยากไปไหนอยากจะทำอะไรก็ทำได้ นางเอกก็เลยมาบอกกับสลิปคิดว่าอยากจะให้ชาร์ปได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อเขาจะได้คุยกับทางพ่อแม่บ้าง ตอนนี้เพื่อนๆของเธอน่ะเบื่อที่นี่กันเต็มทีแล้ว สลิปคิดก็บอกว่าได้สิแต่เขาขอให้นางเอกอ่ะสอนการลบความทรงจำให้กับเขาเป็นการตอบแทน นางเอกก็บอกว่าเธอไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะ ตอนนั้นเธอยังเด็ก ตอนที่เธอลบความทรงจำออกจากพ่อแม่ของเธอ สลิปคิดก็บอกว่างั้นก็ให้เขาเข้าไปในความทรงจำของนางเอกอีกรอบได้หรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะเข้าไปดูเองว่านางเอกทำยังไง แล้วสลิปคิดนะครับก็ได้เข้าไปในความทรงจำของนางเอก พอนางเอกมารู้ตัวอีกที เธอก็มานอนอยู่บนเตียง และสลิปคิดก็กำลังจะลวนลามเธอ เธอก็ได้ร้องโวยวาย สลิปคิดก็บอกว่าถ้าเธอไม่พอใจอ่ะเดี๋ยวเขาจะลบความทรงจำออกให้ เพราะว่าตอนนี้เขาทำได้แล้ว นางเอกก็ไม่พอใจมากๆเลยนะครับ เธอก็ได้ไปคุยกับพระเอก พอพระเอกรู้เรื่องเข้า เขาก็จะมาเอาคืนสลิปคิด แต่นางเอกก็บอกว่าพลังของพระเอกนั้นน่ะสู้สลิปคิดไม่ได้หรอก เขามีพลังมากกว่าฉันซะอีก แล้วในคืนนั้น พระเอกนางเอก ซูและชับก็จะหลบหนีออกจากค่ายของสลิปคิดนะครับ แต่ว่าสลิปคิดนั้นก็ได้มาปรากฏตัว พร้อมกับลูกน้องที่อาวุธครบมือ แล้วในตอนนี้เราก็ได้รู้ความจริงแล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยสลิปคิดนี่แหละเป็นตัวการใหญ่ เขาได้ควบคุมคนของรัฐบาลทั้งหมด ใครขัดขืนเขาจะฆ่าทิ้งทันที เพราะเขานั้นเป็นพวกสีส้ม พลังของเขานั้นมากเกินกว่าเด็กคนอื่นหลายเท่า และที่สำคัญเขาก็ได้สั่งขังประธานาธิบดี พ่อของเขาเองด้วย เพราะว่ามีความเห็นไม่ตรงกัน แล้วสลิปคิดก็ได้เข้าไปทำร้ายพระเอก จนนางเอกนั้นทนไม่ไหวแล้ว เธอมองไปทางซู แล้วซูก็ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมานางเอกก็ได้ปล่อยพลังออกมาทำลายพวกลูกน้อง การต่อสู้ด้วยพลังพิเศษดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนนางเอกเริ่มจะรับมือไม่ไหวแล้ว จากนั้นสลิปคิดก็ได้เรียกกองทัพเด็กกลุ่มสีแดงที่เขาได้ฝึกเตรียมพร้อมเอาไว้มาเสริมทัพ และเด็กกลุ่มสีแดงนี้เป็นพวกที่ชอบทำลายล้าง โดยพวกมันไม่สนใจว่าจะเป็นใครหน้าไหน มันก็เลยได้ฆ่าทุกคนที่อยู่ในค่ายนี้เลย แล้วความชุลมุนมันก็ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเด็กๆคนอื่นในค่ายต่างหนีเอาตัวรอด คนที่หนีไม่ทันก็ได้ตายไปนางเอกก็ได้บอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเธอจะถ่วงเวลาให้พวกพระเอกพาเด็กคนอื่นในค่ายหนีออกไปให้ได้มากที่สุด แล้วนางเอกก็ได้ออกไปลุยเดี่ยวกับสลิปคิดนะครับ แต่ว่าในที่สุดนางเอกก็ได้พลาดท่าให้สลิปคิด เธอได้นั่งคุกเข่าเหมือนจะโดนเขาสะกดจิต แต่ว่าในชั่วอึดใจนั่นเองนางเอกก็ได้มองไปทางเฮลิคอปเตอร์ด้านบน เธอได้สะกดจิตคนขับให้นำเครื่องลงมาจอดตรงตำแหน่งที่เธออยู่กับสลิปคิด แล้วเฮลิคอปเตอร์มันก็ได้ตกลงมาจริงๆ แต่ก่อนที่มันจะระเบิดชับก็ได้เข้ามาช่วยนางเอกไว้ได้ทัน พวกเขาได้กลิ้งตกเขาไป แต่ว่าตัวชับนั้นได้รับบาดเจ็บมาก อาการสาหัสเลยทีเดียว คงจะต้องส่งให้ถึงมือหมอเท่านั้น ไม่งั้นชับคงจะไม่รอดแน่ นางเอกก็เลยได้ตัดสินใจเอาจี้สร้อยคอออกมานะครับ แล้วเธอก็ได้กดปุ่มเพื่อจะเรียกพวกเดลีดให้มารับตัวเธอ พระเอกนั้นไม่ค่อยจะเห็นด้วยที่เรียกพวกเดลีดมา แต่ว่ามันก็จะเป็นทางรอดทางเดียวสำหรับชับ นางเอกเธอไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว แล้วเช้าวันต่อมาพวกเดลีดก็ได้ขับรถมารับตัวนางเอกและพวกเพื่อนๆกลับไปยังที่ปลอดภัยแล้วหมอก็ได้เข้ามาคุยกับนางเอกเธอขอร้องว่าอยากให้นางเอกนะช่วยงานกับเดลีดทำสงครามกับพวกรัฐบาลด้วยกันเพื่อให้โลกของเรากลับมาเหมือนเดิมนางเอกนั้นก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนะครับเพราะเธอต้องการให้เดลีดน่ะช่วยรักษาอาการของชับที่ได้รับบาดเจ็บเธอก็เลยได้รับปากกับหมอไปว่าเธอจะช่วยงานเดลีดแต่มีข้อแม้ว่าต้องรักษาชับให้หายเป็นปกติแล้วก็ให้ปล่อยเพื่อนคนอื่นของเธอให้เป็นอิสระแล้วนางเอกก็ได้เข้าไปหาพระเอกนะครับพระเอกก็ได้บอกความในใจว่าเขาน่ะหลงรักนางเอกตั้งแต่เจอกันครั้งแรกนางเอกของเราก็มีใจให้พระเอกอยู่แล้วแล้วตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็พร้อมแล้วจากนั้นทั้งสองคนก็ได้จูบกันมันเป็นจูบแรกของพวกเขาแล้วนางเอกก็ได้ลบความทรงจำเกี่ยวกับตัวของเธอออกจากความทรงจำของพระเอกซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้พระเอกไม่รู้จักนางเอกเลยแล้วพระเอกกับซูก็ได้เดินทางออกจากที่นี่ไปนางเอกก็ได้แต่มองพระเอกค่อยๆเดินจากไปสุดท้ายนางเอกก็ได้กลายเป็นผู้นำกองทัพเด็กที่มีพลังพิเศษทำงานให้กับเดอะลีดเธอเตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับพวกของสลิปคิดทางฝ่ายสลิปคิดเองนั้นก็มีกองทัพเด็กสีแดงเป็นอาวุธที่ทรงพลังมากอยู่ในมือเขาก็พร้อมสำหรับสงครามที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับนางเอกของเราได้รอดตายจากโรคประหลาดแล้วก็ทำให้เธอกลายเป็นเด็กที่มีพลังพิเศษเธอเป็นพวกสีส้มที่ถือว่าเป็นเด็กที่มีพลังสูงมากเธอได้หนีออกมาจากค่ายกักกันของรัฐบาลแล้วก็ได้เดินทางไปกับกลุ่มเพื่อนๆเพื่อจะไปตามหาสลิปคิดเด็กที่มีพลังสีส้มเหมือนกันแต่นางเอกก็มารู้ความจริงว่าสลิปคิดนั้นเป็นผู้ร้ายตัวจริงเขาได้ครอบงำรัฐบาลและก็อยู่เบื้องหลังเรื่องเลวร้ายทั้งหมดและกลุ่มของนางเอกกับกลุ่มของสลิปคิดก็กำลังจะทำสงครามกันแล้วถ้ามีภาคสองต่อเมื่อไหร่นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังใหม่แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดเจ็ด คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับให้เพื่อนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับและช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ